Yeah. Came at seventeen. Damn. Give me my money. Give me my money.
สวัสดีค่ะ น้องอันดาอยู่ที่โรบินสัน มางาน HALOWEEN นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ <laughs> กลัว อายจับมือแม่ค่ะ ฟักทอง มีโอวัลตินเขาประกวดกันเหรอ ดูกางเกงช้าง
ชั่วโมงครึ่งนะคะโดยประมาณประมาณหกโมงครึ่ง
<laughs> ตอนนี้
นี่น่าจะตายด้วยกันเป็นผีนักศึกษาเรื่องใช่ไหมนะคะอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไอด้าไม่พูดอะไรเลยค่ะ ไอด้ากลัวค่ะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เดี๋ยวก่อนขอมาโดแป๊บหนึ่งอันนี้เห็นจากภาพน่าจะเป็นผีนักศึกษาเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์อันนี้ดูมาโดอันนี้เป็นผี
ตอนนี้ไอด้ากลัวค่ะ
น้อยอันนี้เป็นผีแม่มดใช่ไหมลูกนี่ก็เป็นผีแม่มดเหมือนกันแต่อยู่คนละค่ายอยู่คนละสังกัดนะคะส่วนนี้เป็นผีที่อยู่ในโลงหรือเปล่าใช่ไหมอ๋อดูว่าเป็นผีไหว้ครูเอากลวยไหว้ครูมานะคะไม่ใช่อ่ะตอนนี้นะคะ
ตอนนี้น้องไอด้ากลัวมากเลยค่ะสตันไป
ใครชอบผีตัวไหนจัดมาเลยถ้าเมื่อยก็นั่งถ้านั่งเมื่อยก็ยืนนะลูกนะคะอยากจะถ่ายรูปถ่ายได้นะคะพิพิธภัณฑ์ของเราสามารถที่จะมาแปะสติกเกอร์
อุ้ย แม่เขาเรียกหนูอ่ะ
ตาม
เขาเรียกหนู
หมายเลขต่างๆได้นะคะ
ไม่กลัว
ตามหมายเลขต่างๆได้นะคะ
ไอด้าไอด้าไม่ไปอ่ะ ไปหาพี่ไหม
ตอนนี้เราเริ่มการแข่งขันแล้วใครที่แต่งตัวผีมานะคะตอนนี้มีเวลาค่ะลงทะเบียนก่อนเลยจะได้รับนะคะหมายเลข พร้อมกระดาษ เอ สี่ และหมายเลขนะคะกระดาษ เอ สี่ สีขาวไว้ทำอะไร
ขึ้นไหมขึ้นกับพี่ดาไหม
ผู้ที่เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะทุกครั้ง
ขึ้นกับพี่ดาไหม ขึ้นไหม
ทุกหกสิบบาทหรือซื้อหน้ากากก็ได้ทุกหกสิบบาทนะคะจะได้รับสติกเกอร์ห้าดวงค่ะนำสติกเกอร์ห้าดวงมาแปะไว้นะคะที่ตามหมายเลขที่คุณชื่นชอบนะคะ
พี่ดาขึ้นนะ ขึ้นไหมคะ ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นไหมขึ้นกับพี่ดาได้ของเล่นด้วยนะ
ไม่สำคัญว่าจะจัดเต็มแค่ไหนสี่ดวงนะคะ
ตอนนี้นะคะน้องอันดามาดูของเล่นค่ะ
นี่ ตอนนี้เรา ยังเปิดนะคะเข้ามาได้สมัครนะไม่สำคัญว่าจะจัดเต็มแค่ไหนสำคัญอยู่ที่คะแนนเสียง
ดูก่อนดูก่อน
Popular Vote เท่านั้นนะคะโดยการซื้อคูปองหกสิบบาทค่ะเลือกว่าจะเข้าพิพิธภัณฑ์เลือกที่จะ
ไป
ดูก่อนเนาะมีตั้งหลายร้าน
เพียงหน้าผีหรือเลือกที่จะรับหน้ากากทุกหกสิบบาทจะได้สติกเกอร์ ตามหมายเลขเลยค่ะตอนนี้มีหมายเลขหนึ่งสองนะคะหมายเลขสามด้านนี้โอ้
ไม่อยากไป อ่ะ
ต้องเป็นผีแบบ เป็นเป็นตัวอะไรนะ เป็นฆาตกรโรคจิต เออเป็นฆาตกรโรคจิต เออนี่เป็นฆาตกรโรคจิตเป็นผีอะไรคะ เอาเป็นผีปากฉีกเออทำไมถึงปากฉีกนะคะไปโดนอะไรมา ไปกรีดมาไปนะคะน้องได้เวลาติดสติกเกอร์
ตอนนี้ไอด้ากลัวมากเลยค่ะ
อะไร
สตันไปแล้วค่ะ
พี่ราชา
ไม่พูดอะไรเลย
นะคะติดดีๆนะลูกนะ
ทำไมอะลูกทำไมน้องน้องเป็นไรคะ
โอเคชอบผีตัวไหนติดสติกเกอร์เลยลูกเดินดูรอบๆเลยสิมีผีตัวไหนที่เราชอบบ้างนะคะ สำหรับตอนนี้ลูกค้าของเราในพิพิธภัณฑ์จะเดินมาเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ลูกค้าจะเป็นหนึ่งใน ผู้ที่ให้คะแนนผีผีของเรา หนึ่งคูปองหกสิบบาทจะได้ห้าดวง
แล้วแม่จะให้หนูไปเดินไหมอ่ะ
ห้าดวงเอามาแปะนะคะสติกเกอร์ที่ผีของเราได้เลยทั้งฆาตกรโรคจิตผีซอมบี้ผีปากฉีกหูตัวหู ผีบ้านทองน้อยนะคะแล้วก็ผีแม่มดรวมถึงผีโรคจิตของเราด้วย
ไอด้ากลัวไหมคะ
ได้ได้อะไรมารีวิวของเล่นหน่อย ได้อะไรมาคะ
ได้ของเล่นมาเหรอ มาโชว์หน่อย อันนี้คืออะไรคะลูก
มันเป็นหุ่นยนต์ได้
อ๋อ มันเป็นรถใช่ไหม
เนี่ยที่ลูกอะ
เมื่อกี้น้องไอด้ากลัวใช่ไหมคะ น้องไอด้ากลัวใช่ไหม ตกใจไหม สตันเลยเหรอ ใช่ หนูว่าแม่แม่ว่าหนูน่าจะกลัวกันเองดีกว่านะ
ไปต่อ
ไปค่ะงั้นเราไปไหนกันต่อป่ะเดินเที่ยวต่อ
น้องกลัว
ไอ้ด้าเคยเห็นอะไรแบบนี้เขาไม่เข้าไปเลยไอ้ด้าเรียนติมนะคะ เรียนติมตักกินติมเนาะ ไอ้ด้าเล่นอะไรคะ
เล่นรถค่ะ รีวิวไอติมค่ะ
ได้กินติมก่อนไหนดูของด้าซิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
อันนี้จะจะเป็นแพนเค้กนะคะ
อร่อยไหมคะ ว้าว ไม่พูดเลย
แพนเค้กอันนี้ไอติมสีชมพูค่ะ อันนี้เป็นกล้วย อันนี้เป็นไอติมมีเชอรี่แล้วก็อะไร
นี่ไม่ได้ช็อกโกแลตอยู่นี่ อืม เยี่ยมเลย เป็นไงรสชาติเป็นไงคะ
อร่อยแล้วจะกินด้วยกับกับอร่อยดีเลยอยากกินอันนี้นะคะ
รสชาติเป็นไง
หวานหวาน
เปรี้ยวรสชาติเป็นไง
คุณแม่รถยกล้อได้
งั้นเดี๋ยวเราขอไปกินก่อนเนาะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องไอด้าก็กลัวอยู่นิดนึงก็ไม่กลัวด้วยค่ะ กลัว แมงมุม แมงมุมต้นไม้ อันนี้ค่ะ
อันนี้ฝั่งไทย
แล้วก็อันนี้คือ ฟักทอง
อันนี้คือโครงกระดูก อันนี้คือไว้
อะไรนะ
อันนี้สโนไวท์
อ่ะอันนี้อะไร
เวียงมง
ต้นไม้
จับต้นไม้
อันนี้อะไร
พี่ดาวลงจับสิ โอ้ย
อัน
ตกใจเลย
อันนี้หลุมศพ
สู
อันนี้ไฟ
ไฟ ไฟไม่โยนเลย
อันนี้ก็ไฟ ไฟ ไฟ
ไฟกระพริบ ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวค่ะ
เดี๋ยวกินไอติมกันนะคะ
สโนไวท์ดีใจ ใส่หมวกอ่ะดู
เอด้าไม่กลัวแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปไปบนเวทีไหม <laughs>
ไหนแต่ตีฟักทองด้วย แล้วเมื่อกี้น้องได้อะไรมาคะ
ได้ลูกอมมาค่ะ
พี่ดาวก็เลยหยิบมาให้
ใช่ ก็เอด้าไม่ไปอย่างเงี้ยเขาอ่ะ ถ่ายรูปกับฟักทอง เอด้ายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้
หนูจะจุ๊บฟักทองนะ
สกปรกค่ะ เอาวางไว้ เอด้ายืนชี้สิ ยืนชี้ฟักทอง
หนึ่งสองสาม ห้า กองไฟ
เอด้านับซิมีกี่อย่าง
ศพ
ศพหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สโนไวท์
หก เจ็ด แปด
แมงมุม
เก้า
แมงมุมต้นไม้ จบแล้ว
จบแล้วค่ะ
พี่ มาแล้ว
ปาปาปา เอด้าเอาวางได้แล้ว
มีเสียง
เอาวาง
ไม่เว็บเว็บบ้า มันต้องกดสวิตช์ เขาใส่ถ่านแล้วอะ
เดี๋ยวเขาจะดูไฟเหรอ เยอะไหว เยอะไหว
เดี๋ยวเราไปดูปลากันเนาะ
เอารถไปดูด้วย อุ้ย น้องมาแล้วอะ
สองหนึ่งพันที่สามห้าร้อยและรางวัลถูกใจทีมงานอีกห้าร้อย
เข้าได้ไม่น่ากลัวหรอก
ใครที่ซื้อคูปองจะได้รับสติกเกอร์ห้าดวงนะคะ สติกเกอร์ห้าดวงมาแปะให้คะแนนผีๆของเราได้นะจ๊ะ
ไม่เอา เขาคอน่ากลัว เขาคอน่ากลัวไม่อยากเข้าไป แม่มาฝั่งนี้ได้ไหมคะ
สิบสี่หมายเลขค่ะตอนนี้ ลูกค้าทุกท่านได้คะแนนได้นะคะติดสติกเกอร์ได้เลยจ้าสิบสี่หมายเลขค่ะ เวลาค่ะมีเวลาแซงนะคะมีเวลาแซง นี่มาใหม่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่มาใหม่สิบสี่ด้านนู้นมาใหม่นะคะ สิบ สิบเอ็ดมาใหม่ด้านนู้น
ไม่ชอบผี
ซื้อคูปองอย่าลืมอย่าทิ้งสติกเกอร์นะคะ แม่นาคพระโขนงมาสองวันแล้วด้วยแม่นาคมาสองวันแล้วนะคะ แดร็กคูล่าหมายเลขเก้า หมายเลขสิบยมทูต เรามีสิบสี่หมายเลขด้วยกันนะคะ หมายเลขสี่น้องไอติม หมายเลขห้าน้องเดียนา หมายเลขหกน้องปะเปีย หมายเลขเจ็ดน้องจันเจ้า หมายเลขแปดน้องปริเตอร์หมายเลขเก้าน้องคราม
สติกเกอร์
หมายเลขสิบน้องที หมายเลขสิบเอ็ดน้องเพเดย์สิบสองน้องอิคคิว สิบสามน้องเจน่าสิบสี่น้องโปเปีย ใช่ไหมคะไม่ใช่สิปอเรนขออภัย
สติกเกอร์อยู่
น้องปอเรนเหรอคะอ๋อ ปอเรนกับแม่นาคนะคะ
สติ ก็อยู่ไหน
ที่หนึ่งสามพันบาทที่สองหนึ่งพันที่สามห้าร้อยและรางวัลถูกใจทีมงานอีกห้าร้อยนะคะไม่เน้นว่าจะจัดเต็มแค่ไหนเน้นความพิศวาสของ
ตรงนู้นตู้ปลาตรงนู้นตู้ปลาสองอันน่ะ สองอันเลย อันนี้ตู้ปลาใหญ่มาก อันนี้มันว่ายน้ำไม่เป็น ฮัลโหล อันนี้เขาเรียกว่าตู้ปลา ไปดูตรงนู้นป่ะ
เดินมาค่ะเดินวนมาค่ะ โอเค อยู่แค่ตรงเนี้ย แค่ตรงเนี้ยน้องหันหน้า
เฮ้ย อุ้ยปลาลิโม ปลาลิโม โป่ง พี่ขอซื้อลูกโป่ง นู้นน่ะ ที่น้องชี้อ่ะนู้นน่ะ เหมือนปลาลิโมอ่ะ หนูจะเอาปลาลิโมอ่ะ หนูนะปลาลิโม
เอาปลาเหรอคะ
ใช่
ปลายี่สิบบาทค่ะตังมาจ่ายด้วยค่ะมีไหมคะตัง
ไม่มีค่ะ
เข้ามาชุดเลย เท่าไหร่คะยี่สิบค่ะ
เชื่อไหม อุ้ยสไปเดอร์แมนอยู่ข้างบน ฮัลโหล กักกักกักกับน้ำ
ดูแบบที่นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้น้องคันจ้ากับไอด้าด้วยนะคะ และเราอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้น้องอันดากับน้องไอด้าด้วยนะคะ
กดไลค์กด subscribe
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คลิปนี้ไฟ
Yeah. Came at seventeen. Damn.